เศรษฐกิจไทยก็ต้องยอมรับว่าไตรมาส
ครับ
2 เราโตไม่เยอะ แล้วก็เงินเฟ้อของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำขยายตัวแค่
อืมครับ
0.3% เอง ธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยยังอยู่ระดับสูงไปอีกสักพักหนึ่งเลย สถานการณ์การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับภาวะดอกเบี้ยสูง
ครับสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับในรายการ Fininvest นะครับวันนี้เองเราจะมาคุยกันในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่ยังอยู่ว่าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าเงินบาทก็อ่อนค่านะครับจะกระทบในภาวะการลงทุนและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยอย่างไรนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากดร.สุรเกียรติ เคหะบุญสิริหรรษานะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนครับผมสวัสดีครับดร.ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับดร.ครับเรามาคุยกันในภาพรวมก่อนดีกว่าว่าทำไมวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยของประเทศไทยถึงขยับตัวสูงขึ้นอย่างนี้ครับดร.ครับ
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆดอกเบี้ยประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้สูงเพราะตัวของเราเพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราดูเศรษฐกิจไทยก็ต้องยอมรับว่าไตรมาส
ครับ
2 เราโตไม่เยอะ
อืม
นะครับชะลอด้วยนะครับโต 1.8% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เงินเฟ้อของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ
อืมครับ
ขยายตัวแค่ 0.3% เอง
อ๋อ
นะครับ แต่จุดสำคัญเนี่ยมันมาจากตลาดโลกก็คือสหรัฐยุโรปนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเองเนี่ย
ครับ อืม
เขามีความจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยมาเรื่อยๆตอนนี้นะครับดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเป็นช่วงอยู่ที่
อืม
5.25 ถึง 5.5 นะครับก็ต้องบอกว่า
อืมครับผม
ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเองก็ยังส่งสัญญาณว่าอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อในปีนี้อันนี้เป็นจุดที่ทำให้แบงก์ชาติเราก็ต้องพยายามรักษาเสถียรภาพ
ครับ อืม อืม
ทางการเงินทางเศรษฐกิจนะครับพยายาม
ครับ
balance ทั้งเศรษฐกิจภายในและภายนอกก็ขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้มาที่
อืม
2.5%
อืมโอเคครับก็อยากให้เราสบายใจนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบริหารจัดการเนี่ยก็คือเพื่อรักษาสมดุลนะครับของเรากับทางประเทศนะครับแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ได้โตก็ตามแต่ว่าก็ต้องจำเป็นนะครับงั้นถ้าพูดกันแบบนี้ดรเรามองว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีมากเนาะดอกเบี้ยต้องสูงเพื่อรักษาสมดุลอย่างนี้โดยภาพรวมของเศรษฐกิจไทยอะครับมันจะกระทบแรงไหมครับแบบนี้
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับก็คือแบงก์ชาติเนี่ยพยายามบริหารก็คือ
อืม
ภายนอก
ครับ
ดอกเบี้ยของต่างประเทศสูง
อืมครับ
ภายในก็พยายามไม่ให้เศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบรุนแรงจากการขึ้นดอกเบี้ยเราจะเห็นว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปมาต่อเนื่อง
อืม ครับ ครับอืม
แล้วก็มันถึงจุดที่ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าแบงก์ชาติค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วแหละว่าดอกเบี้ยที่ 2.5 เนี่ยน่าจะสร้างสมดุลให้ระหว่างภายนอกกับภายในเนี่ยให้ balance กันครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเชิงลบกับเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงต้องยอมรับในการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เพราะว่า1ขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็
อืม
ขึ้นในอัตราที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับตลาดโลกด้วยครับ
อืมก็แสดงว่าดรบอกว่าถ้าอย่างนั้นการขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าแบงก์ชาติเองค่อยๆขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าในฝั่งของต่างประเทศเนี่ยเขาขึ้น speed เนาะนะครับดังนั้นการที่ค่อยๆขึ้นนักลงทุนน่าจะพอปรับตัวเองได้ถูกไหมครับงั้นนั่นคือภาพใหญ่แต่อยากให้ดรลอง scope ในภาพในแต่ละ sector ดูได้ไหมครับว่าแล้วการทำที่ดอกเบี้ยสูงๆแบบนี้เนี่ย sector ไหนได้ประโยชน์ sector ไหนอาจจะต้องถูกกระทบบ้างครับ
อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า
อืม
sector ที่ได้ประโยชน์ก็คือเป็นผู้ปล่อยกู้
อืม
ผู้ปล่อยกู้แน่นอนกลุ่ม การเงินเราพูดนะครับกลุ่มการเงินเนี่ยเพราะว่าเวลาปล่อยกู้ให้สินเชื่อเนี่ยอัตราดอกเบี้ยพอปรับเพิ่มขึ้นนะครับรายได้เขาก็จะเพิ่มขึ้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่แน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่าบางกลุ่มอาจจะเป็นผู้เสียประโยชน์ก็คือผู้กู้นะครับก็แน่นอนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการผู้ก่อหนี้เยอะๆนะครับอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการกู้ในตลาดการเงินอย่างเช่นพวกธุรกิจบัตรเครดิตต่างๆพวกนี้อาจจะได้รับผลกระทบนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีผู้ได้และมีผู้เสียนะครับผู้ได้คือผู้ให้กู้ผู้เสียก็คือผู้ที่กู้ยืมในอัตราที่เยอะครับ
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือคนที่รับดอกเบี้ยนั่นแหละถูกไหมครับคนที่เสียประโยชน์ก็คือคนที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยมันสูงมากถูกไหมครับเราเห็นผลประกอบการของสถาบันการเงินในต่างประเทศเนี่ยผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีดรมองเช่นเดียวกันไหมครับในสถาบันการเงินในบ้านเรา
ครับคล้ายกันเลยนะครับสถาบันการเงินในสหรัฐ
ครับ
ในยุโรปนะครับรายงานผลประกอบการเนี่ยพอดอกเบี้ยขาขึ้นเขาก็ได้ประโยชน์นะครับของไทยเองก็คล้ายกันก็คือเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย
อืม
ธนาคารพาณิชย์นะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์พอสมควรครับ
ครับ ครับ ครับก็คือคำว่า net interest margin เนาะก็จะมีกำไรที่สูงขึ้นนะครับดรครับแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าดอกเบี้ยมันคล้อยตามกับต่างประเทศ ในเมื่อสหรัฐอเมริกาเองมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะยืนสูงๆอย่างนี้ต่อไปในปีหน้านะครับและถ้าดอกเบี้ยไทยจะต้องสูงแบบนี้ต่อไปในปีหน้าด้วยเพื่อรักษาสมดุลเนี่ย มันจะกระทบยังไงต่อการลงทุนครับแล้วนักลงทุนต้องระมัดระวังตัวเองยังไงในการลงทุนครับ
อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าโดยรวมเนี่ยดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณและภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า higher for longer นะครับก็คือ
อืม
ยังอยู่ระดับสูงไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาก็ไม่ได้มีสัญญาณที่จะชะลอตัวแบบรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของสถานการณ์การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับภาวะดอกเบี้ยสูงนะครับอันดับแรกก่อนเนี่ยถ้าเราลงทุนตราสารหนี้นะครับ
อืม
ถ้าไม่ต้องการเสี่ยงก็ลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นซึ่งก็
อืม
ดีขึ้นเราต้องยอมรับว่าดีขึ้นสมัยก่อนดอกเบี้ยเราเนี่ยได้ประมาณใกล้ๆ0
ครับ
ถึง 1% ตอนนี้ได้มากกว่านั้นนะครับ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับก็ต้องไปตัวที่ยาวแต่ก็ต้อง
อืม
บริหารความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าตอนมันจะมีความผันผวนอย่างปีนี้
อืม ครับ
ก็มีความผันผวนที่สูงสำหรับตราสารหนี้ระยะยาวครับ
เออครับ
ส่วนตลาดหุ้นต้องยอมรับเลยครับว่าถ้าธนาคารกลางสหรัฐคงดอกเบี้ยในอัตราที่สูงเนี่ย ผลกระทบมักจะสร้างความผันผวนในตลาดเกิดใหม่ตลาดเกิดใหม่เนี่ยต้องยอมรับเลยก็ตั้งแต่ตลาดในเอเชียนะครับตลาดไทยด้วยนะครับเราก็เห็นว่าหุ้นไทยผันผวนทีเดียวนะครับ
อืม ครับ ครับ
สิ่งนี้มันยังอาจจะเกิดขึ้นต่อในปีหน้า
อืม
ขณะที่ตลาดทางสหรัฐเองขึ้นกับเศรษฐกิจเขาแล้ว
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจเขาไม่ได้แย่ตลาดเขาเนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนไม่เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของการลงทุนครับ
อืม โอเคนะครับดรก็มองว่าในเรื่องของตราสารหนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่น่าลงทุนดีตัวหนึ่งถูกไหมครับแต่ก็ให้ลงระยะสั้นหน่อยเพราะว่าตัวยาวๆจะมีความผันผวนพอสมควร ถูกไหมครับโอเคครับดรครับแล้วอย่างนี้เนี่ยเราควรจะแนะนำลูกค้าเนี่ยในการจะจัดพอร์ตเนี่ยสมมติว่ามีคนหนึ่งเดินมาบอกว่ามีเงินอยู่ประมาณนึงอยากจะให้จัดพอร์ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราควรจะ weight ไปทางไหนหรือควรจะลงทุนอะไรได้บ้างครับ
ต้อง balance นะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่แปลว่าความผันผวนยังเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ความผันผวนอาจจะมีทั้งในตลาดตราสารหนี้ที่อายุยาวนะครับ
อืม ครับ
ตลาดหุ้นด้วยเพราะฉะนั้นการเลือกการลงทุนเนี่ยก็คงต้องจัดสรรเงินไปทั้งเงินที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้น
อืม ครับ
ระยะยาวนะครับแล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยให้มีความเหมาะสมและอาจจะต้อง balance นิดนึงก็คือ
อืม
ในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ต้องจัดให้เหมาะสม
อืม
หลายคนอาจจะกังวลเอ๊ะถ้าสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยเยอะ
ครับ
ไปที่สหรัฐเป็นหลักเลยหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าเราก็เห็นว่าหุ้นสหรัฐปีนี้
อืมอืม ก็บวกเยอะ
ขึ้ นมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตลาดที่ไม่ได้
ครับ
perform มาก
อืม
ตลาดที่อาจจะน่าสนใจอาจจะเป็นตลาดที่ความผันผวนมันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้แต่ปีหน้าเนี่ยความกังวลความเสี่ยงหรือความกลัวของนักลงทุนจากเรื่องของดอกเบี้ยอาจจะเริ่มคลายลงบ้าง
อืม อืม
อย่างนั้นก็เน้นว่าการจัดสรรพอร์ตการลงทุนเนี่ยควรจะผสมผสานให้เหมาะสมครับ
ครับ อืมดรครับผมเคยได้ยินคำหนึ่งเขาเรียกกองทุนทางเลือก ทองคำเนี่ยยังน่าลงทุนไหมครับแล้วควรจะ weight ไหมครับช่วงนี้
ทองคำเป็นทางเลือกในตลาดช่วงที่ความผันผวนสูง
อืม
แน่นอนว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราเห็นทองคำมันปรับเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเมื่อไหร่ตลาดมันไม่ได้ผันผวนรุนแรง
ครับ
นะครับทองคำก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นในมุมมองเนี่ยเวลาเราจะไปลงทุนทองคำเนี่ยอาจจะต้องจัดสรรน้ำหนักที่ไม่ต้องสูงมากนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ความเสี่ยงถ้าความเสี่ยงเริ่มลดลงก็อาจจะต้องลดน้ำหนักในทองคำแต่ถ้าความเสี่ยงมันกลับมาสูงขึ้นเราอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนัก
อืม
ครับ
อืมโอเคครบถ้วนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ดรก็มองว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยกระจายความเสี่ยงในการลงทุนในหลายๆ asset class ถูกไหมครับเช่นอาจจะไปตราสารหนี้ไทยบ้างตราสารหนี้ต่างประเทศบ้างนะครับลงทุนในหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นทางในประเทศหุ้นต่างประเทศก็อาจจะ ลดความเสี่ยงของทางฝั่งอเมริกาลดลงมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสูงเนาะก็ขยับมาทางฝั่งที่ยังไม่ขยับขึ้นนะครับแล้วก็ทองคำก็เป็นกองทุนทางเลือกอันหนึ่งที่ดร.ก็แนะนำว่ายังถือเข้าพอร์ตได้แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังในแง่ของ ดูจังหวะของความผันผวนตลาดด้วยต้องขอบคุณดร.สุรเกียรติเคหะบุญสิริหรรษานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากครับดร.ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในรายการ Fin Invest ทาง Bangkok Bank SME Podcast นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ